สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้นะครับพิเศษครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ทรี ของเราซึ่งเรามีน้องใหม่ครับชื่อว่า 4Soil นั่นเองครับนี่ครับกล่องสวยๆงามๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับเพราะว่าเจ้าของแปลงนี้ได้ทำการทดสอบใช้ 4Soil เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะลำเพลินพุ่มสวัยค่ะ พี่เพลินค่ะ อยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้สามสิบไร่ค่ะ
สามสิบไร่รอบนี้ลงข้าว
จัสมินค่ะ
จัสมินนะครับอ่ะและแน่นอนพี่เพลินได้ทดสอบการใช้ 4Soil นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ลองใช้ 4Soil เป็นครั้งแรกนะคะ ด้วยการมาฉีดพร้อมกับยาคุมฆ่าหญ้าช่วงข้าวอายุเจ็ดวันค่ะ
อืมครับผมนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรครับ
รอบนี้รู้สึกว่าข้าวของเราขึ้นสม่ำเสมอกันทั้งแปลงเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นปัญหาเรื่องดินที่ทำนามาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างไร
มันก็จะมีช่วงดินแข็ง ดินแข็ง ดินกระด้าง หว่านข้าวไปแล้วข้าวจะไม่ขึ้น ส่วนช่วงปลายๆน้ำก็จะเกิดเป็นน้ำเป็นสนิมค่ะ แล้วแบบดินเหมือนเป็นสนิมจับหน้าดินแล้วหว่านข้าวไปข้าวไม่ขึ้นค่ะ
ข้าวไม่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเป็นไง
ขึ้นมาก็ตาย
ขึ้นมาก็ตาย <laughs> เป็นหย่อมๆอ่าก็คือมันไม่ได้เป็นทั้งแปลงหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นแข็งบ้างแล้วก็ปลายน้ำก็เป็นสนิม
ค่ะ <laughs> เป็นหย่อมๆ ใช่ค่ะ อย่างนั้นเลย
โอ้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่หลายๆแปลงเขาเจอกันอยู่นะ
ทุกทุกรอบก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดค่ะ จะแก้ไม่แก้ไม่ตก
อืม แก้ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนแหละก็ประคองกันได้ผลผลิตกันมาหลายปีแล้ว
ใช่
อ่ะพอใช้ 4Soil ไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ดูดูด้วยสายตาจากแปลงนาของเรารอบนี้นะคะ จะขึ้นสม่ำเสมอกันทั้งแปลงเลยค่ะ ข้าวโตเสมอกัน
อืมครับทั้งผืนเลยครับเดี๋ยวดูครับนี่คือภาพจริงฮะสามสิบไร่ทั้งผืนเลยนะเขียวแบบไม่มีแหว่งเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะขึ้นเสมอ
แต่ แต่ก่อนนี้มันจะแหว่งเป็นโซนๆ
ใช่ อย่างที่ที่ดอนดอนดินแข็งๆก็จะแห้งตายที่ลุ่มๆไปปลายน้ำนี้น้ำเป็นสนิมก็จะไม่ขึ้นก็จะตาย
แต่ก่อนตรงนี้จะแหว่งหมดเลย
ใช่
อืมนะครับแล้ว 4Soil เนี่ยพอเราเอามาใช้ร่วมกับยาคุมฆ่าเนี่ยยาคุมฆ่าของเราเนี่ยนะครับใช้มากใช้น้อยอย่างไร
ที่จากประสบการณ์จากแปลงอื่นข้างๆของพวกพี่ๆเขาใช้ยาคุมฆ่าหญ้ากัน เขาจะใช้ถังสองร้อยลิตรจะใช้ยาคุมฆ่าหญ้าประมาณ สามถึงสี่ ขวดต่อถัง ส่วนนาพี่เพลินใช้ร่วมกับ 4Soil ใช้ยาคุมฆ่าหญ้าแค่ขวดครึ่งเองค่ะ
อุ้ยน้อยกว่าเขาสองสามเท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าได้ลดต้นทุนเคมีด้วย
ได้ลดต้นทุนเคมีค่ะ
อ่าและแน่นอนข้าวเขียวสวยงามตอนนี้ข้าวอายุกี่วันนะอีกรอบหนึ่ง
สิบเก้าวันค่ะ
สิบเก้าวันเอง
ค่ะ
ฉีดพร้อมกับยาคุมฆ่าไปตอนข้าวเจ็ดวัน
ค่ะ
อืมข้าวเขียวสวยงามครับแล้วตอนนี้ลมหนาวมาแล้วด้วย
ลมหนาวมาแล้ว
อ่านะครับแน่นอนครับเราก็ต้องบำรุงดูแลกันต่อไปด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี
กับ
ต่อเลย
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ
เพราะโฟร์ทรี เราใช้ต่อเนื่องมาสามปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่สี่แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัว โฟร์ทรี ตัวนี้ค่ะ
อ่านะโอเคแล้วก็น้องใหม่
ค่ะ ค่ะ
4Soil ก็ได้ทำการ
ทดลองแล้ว
ดีไหม
ดีค่ะ สุดยอดมากค่ะ
อ่าถ้าพี่เพลินบอกดีจบครับ นะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพลินครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของ 4Soil น้องใหม่ให้กับพวกเราได้ฟังผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ